สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับพบกับแซมจากรถหมดสัญญาเช่ากันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้แซมจะพามาแนะนำในส่วนของ Isuzu D-Max ตัว Spark นะครับตอนเดียว ตู้ทึบอลูมิเนียมนะครับผมรถนี้ทั้งหมดนะครับเป็นสีขาวทั้งหมดนะ เป็นเครื่องยนต์ 1.9 150 แรงม้านะครับทุกคันนะหน่วยงานเดียวกันทั้งหมดนะครับผม สำหรับล็อตนี้นะครับผม รถเกรด A นะครับผมราคา 302,000 บาทแต่ถ้าพวกเกรด B ก็เหลือ 292,000 บาทเกรด C ลงมาก็เหลือ 281,000 บาทโดยประมาณนี้นะครับผม ต่อเนื่องจากคลิปเมื่อเช้าเลยซึ่งแซมลงไว้ ไมล์ที่น้อยที่สุดไมล์ 53,000 ไปแล้วนะครับ ลงไม่ถึง1ชั่วโมงติดจองไปแล้วนะครับ คันนี้นะไปแล้วนะครับไมล์ 50,000 ไปแล้วไปก่อนเลยนะครับรถเกรด A นะครับผมไปก่อนเพื่อนเลย นะเดี๋ยวแซมพามาดู อีก2คันที่ไมล์ขยับขึ้นมารถเกรด A เหมือนกันโครงสร้างสวยเหมือนกันนะครับผมแซมคัดเอาไว้อีก2คันนะ เดี๋ยวพาไปดูก่อนอื่นเลยเดี๋ยวลองไล่ทีละทะเบียนนะครับว่าเลขไมล์เท่าไหร่กันบ้าง1163นะครับไมล์ 186,000 กิโลเมตรอย่างเนี้ยไมล์ 150,000 ขึ้นเนี่ยจะราคา เหลือเพียง 292,000 นะครับนี่คันนี้ นะครับส่วนคันนี้1173ไปแล้วนะครับ1173ไปแล้วไมล์ 150,000 ติดจองแล้วเช่นกันราคา292นะครับ1484คันนี้น่าจะไมล์เยอะนะครับน่าจะไมล์เยอะผ่านนะครับ คันนี้ก็ไมล์ 185,000 เช่นกันครับ185ครับเลขไมล์185ราคา292ส่วนคันนี้ไมล์ 50,000 ไปแล้วจองแล้วนะครับผมติดจองแล้ว ต่อมาคันนี้1202นะครับเลขไมล์ 171,000 นะครับราคา 292,000
200,000
ต่อมา1487นะครับ ไมล์ 150,000 นะคันนี้ยังว่างอยู่ นะครับคันนี้ยังว่างอยู่นะครับผม ต่อมา1176ไมล์ 159,000 คันนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับ 292,000 นะครับผม ต่อมาคันนี้แซมไม่มีใน list นะครับไม่เป็นไรนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวพาไปดู list 2คันที่แซมคัดเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นรถเกรด A ทั้ง2คันมีเลขไมล์ 70,000 กับเลขไมล์ 110,000 กิโลเมตรนะครับผม นี่ แล้วก็จะมีตรงนี้เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะที่แซม list ในส่วนของ เลขไมล์นะครับผม 111228คันนี้เลขไมล์ 174,000 กิโลเมตรนะครับผมราคา 292,000 บาทนะครับผม โดยประมาณนี้นะครับถ้าเกรด A ที่แซมคัดไว้เนี่ยจะ มี2คันนี้ นะครับจะมี2คันนี้ นะครับผม มาเดี๋ยวไล่ดูทีละคัน นะครับผม รถยังไม่ปรับสภาพยังไม่เคลมนะแจ้งก่อนนะครับ คันนี้1152 1152คันนี้เลขไมล์ 74,000 กิโลเมตรนะครับผม โครงสร้างเดิมเดิมทั้งหมดนะครับดู150แรงม้านะครับ 1,900 ซีซี ดูหัวน็อตสวยเลยสวยนะเนี่ยสวย นะครับ หัวน็อตสวยนะครับ แก้มเกิ้มด้านในสวยงามนะครับนี่แก้มซ้ายนะครับสวยงามแล้วก็ มาร์ค ไฟหน้ายังไม่เคยแกะ แผ่นเพจสวยงามนะครับนี่แผ่นเพจสวยงามคานไม่เงาสวย นะครับ ส่วนคานล่าง ไม่มีบิ่นไม่มีบุบนะครับสวยงามนะ ไล่มาไล่มาเนี่ยแก้มสวยไหมเนี่ยแก้มเกิ้มสวย ยานงยาแนวจิกไปสวยนะครับผม หน้าเดิมๆนะ ยังไม่ได้ล้างเท่านั้นเองยังไม่ปรับสภาพนะครับ ดูนี่ นะครับผม ไฟเฟยสวยนะครับ คันนี้ยางปี 24 นะครับผมนี่ยางปี 24 แล้วแซมแจ้งก่อนล็อตนี้นะล้อหลังไม่ได้เป็นล้อผ่านะครับแต่ว่าเสริมแหนบมานะลงเล่มหน้า 18 แล้วนี่ลงเล่มหน้า 18 นี่เสริมพร้อมใช้งานพร้อมบรรทุกนะพร้อมบรรทุกหนักได้เลย คันนี้ที่แซมดูต้องเก็บงานมีเนี่ย สะโพกหลังขวา นะครับสะโพกหลังขวารวมไปถึงกันชนหน้าเช่นกันนะ สติกเกอร์เดี๋ยวลอกออกให้นะครับเบาะหนังสีดำนะเบาะหนังสีดำยังสวยงามอยู่นะครับ ดูในส่วนของรอยอาร์คอะไรต่างๆสวย นะครับรอยอาร์คสวย แก้มสวยนะครับ ดูเลขไมล์นิดนึง 74,415 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับ ส่วนวิ่งเข้าศูนย์ครั้งต่อไป ที่เลขไมล์ 76,000 นะเดือน 10 เดือนตุลาเดือนหน้า เสียงนี้เป็นเสียงของ GPS นะต้องถอดเดี๋ยวถอดออกให้เสียงของระบบ GPS ของเขานะรถเช่า เดินหน้า 6 สปีดนะนี่ก็มาตรฐานวิทยุ CD USB นะครับผม มือหมุนนะครับมือหมุนนะส่วนกระจกนี้ก็ พับมือเช่นกันนะ แล้วก็รอยในอาร์คสวยนะนี่รอยอาร์คนะไม่สปอตสวย ดูคัสซี สวยงามนะคัสซีสวย ดูแหนบเนิบก่อนที่บอกเห็นไหม ต้องมีการเปลี่ยนโช้คด้วยนะเนี่ยเปลี่ยนโช้คมาเนี่ยแดงๆเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เสริมมานะครับผม ส่วนความสูงเนาะจากพื้นจนถึงหลังคานี่ประมาณ2 เมตร 3ไม่เกินนี้นะครับผมมาดูภายในกันนิดนึง ดูภายในของเขานะ เป็นตู้อลูมิเนียมนะครับแต่ว่ามีบุในส่วนของตัวไม้อัดให้ด้วยนะนี่ ตู้อลูมิเนียมนะแบบนี้นะไม่มีแม็ก liner นะ ไม่มีแม็ก liner นะครับแต่ว่าในส่วนของตัว ประตูฝาท้ายเนี่ยเขาจะลองในส่วนของเหล็กมาเนี่ยดูโอ้หนักมากนี่เป็นแบบเนี้ย โอ้โห เนี่ยเป็นเหล็กเลยนะเสริมมาให้นะครับผมโอ้ฝนตกแล้ว นะครับ ส่วนสะโพกซ้ายดูสวยงามอยู่นะครับไม่ต้องเก็บชิ้นงาน นะครับรอยอาร์คอะไรสวยนะรอยอาร์คสวยนะรอยอาร์คอ่ะดูนิดนึง สำเนารถนะครับปี 2020 นะลงกระบะบรรทุก เรียบร้อย นะครับอาคเนเหมือนเดิมนะครับเนี่ย เดี๋ยวไปไวนิดนึงนะฝนมาอีกแล้วนะสวยงามนะครับผม มา แก้มก็สวยนะ มาเดี๋ยวไปอีกคันนึงฝนตกแล้ว นะครับผมไปอีกคันนึง มาคันนี้ก็สวยครับผมทะเบียนก็สวยแล้ว12 13 ไมล์ 110,000 นะ ดูโครงสร้างก่อนสวยงามนะโครงสร้างสวยนะสติกเกอร์สวย นี่สวยงามนะครับแก้มตาสวย แก้มซ้ายนะสวยเดิมๆแล้วก็แผ่นเพจคันนี้พลาสติกยังไม่แกะเลยเนี่ยนะครับสวยฐานแบตเตอรี่สวย นะครับสวยงามคานล่างสวย นะครับห้องเครื่องดูสะอาดเรียบร้อยนะครับ สวยงามนะสวยงามฝาเฝอสวย ฝาก็เดิมนะครับฝาเดิมนะ อ่ะ ดู สวยๆนะ คันนี้แซนจะบอกได้ยางปีรู้สึกได้ยางปีใหม่ด้วย ยางปี25เลยต้นปี25แถมยังได้ ฝาครอบของโตโยต้ามาด้วยงงเหมือนกัน นะคันนี้เก็บงานน้อยมากอันนี้แทบไม่เห็นรอยเลย นะครับไม่แทบไม่เห็นรอยเลยนะครับดูรอยอาร์คก่อนสวยเนาะเห็นไหมนี่ตรงนิ้วที่แซมชี้เนี่ยเห็นไหม กระบะท้ายเดิมๆต้องมีรอยอาร์คแบบนี้นะครับ ดูข้างในสวยมาก หอมฟุ้งเลยคันนี้ เลขไมล์ 111,000 กิโลเมตรนะคันนี้ เข้าศูนย์ครั้งต่อไปวิ่งได้อีก 5,000 โลเนี่ย 116,000 นะคันนี้วิ่งได้อีกไกลเลย นะครับสวย ดูเนี่ย mark อะไรต่างๆสวยเช่นกัน นะครับแก้มก็สวยนะครับ มา นี่ก็สวยเห็นไหม ดู สวยงามเนี่ย คันนี้สวยอะโชคเชิร์กช่วงล่างสวย นี่ นี่ไฟ ติดหมดนะครับผม ข้างในก็เป็นลักษณะเดียวกันนะเป็นลักษณะเดียวกัน นะครับผม เหมือนกันนะครับปูเป็นไม้อัดไม่มีแม็ก liner เหมือนกัน นะครับผม ดู ยางหลังก็ปี 25 ยางใหม่นะครับคันนี้ยางใหม่นะ รอยอาร์คอะไรอยู่ครบนะอยู่นะ ดูสวย นะ เนี่ยคันนี้ก็สวยนะครับ
มันไม่ได้เกี่ยวกับที่ดินนะคือเข้าใจเรื่องนี้นิดนึงนะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะเข้าใจว่าทำไมที่ดินเขาไม่ผ่าน
เนี่ยสวยเลย นะครับ นี่สวยงาม ส่วนตัวแซมมองนะแซมมองว่า ถ้าให้แซมเลือก2คันนี้แซมเลือกทะเบียนนี้นะ12 13เลขไมล์อาจจะเข้มกว่า เล็กน้อยนะครับประมาณ 30,000 20,000 กว่าแต่แซมว่าเก็บงานน้อยกว่าแล้วภายในแซมว่าสวยกว่าแต่แล้วแต่พิจารณานะครับเพราะทั้ง2คันนี้รถเกรด A ทั้ง2คัน นะครับผมส่วนใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็ลองทักมาโทรมา086 354 3692นะครับผม Isuzu D-Max 1.9 นะครับปี 2020 รถเกรด A 2 คันนี้ราคา 302,000 บาทซื้อสดไม่มีบวก VAT 7%นะ ใครสนใจทักทายกันเข้ามาได้086 354 3692 นะครับผมจองออนไลน์ได้เลยนะมาก่อนเลือกก่อนนะครับผมไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ